แนวความคิดเดิมๆของหลายๆคนนะครับที่เป็นคนทำงานโดยทั่วไปจะมองอายุ 60 ปีว่าเป็นวัยเกษียณ แต่จะต้องทำงานถึง 40 ปี และเก็บเงินไว้ใช้จ่ายในบั้นปลายของชีวิต แต่ถ้าตัวเลข 5 ปีได้ทำงานอย่างหนัก เพื่อสร้างระบบที่ดีในการขยายธุรกิจ จากนั้นก็ให้ระบบทำงานแทนแล้วไปใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ มีทั้งเงิน เวลา และสุขภาพที่ดี อายุยืนยาว คุณว่าดีกว่าใช่หรือไม่ การตลาดแบบเครือข่ายหรือ Network Marketing ให้คุณสามารถสร้างรายได้ตั้งแต่วันนี้ agel เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ที่ต่อยอดการทำธุรกิจได้ทั่วโลก ด้วยการสมัครเพียงครั้งเดียว มีสำนักงานสาขาประเทศไทยที่ชั้น 5 อาคารยูเนียนมอลล์ลาดพร้าวซอย 1 มีผลประกอบการสร้างยอดขายเติบโตเป็น 2 เท่าทุกปี คุณสามารถเริ่มต้นเรียนรู้ธุรกิจ โดยการเลือกแพ็กเกจการสมัคร แล้วใช้ผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นแบบ Silver Gold หรือ Platinum หลังจากนั้นก็ให้เข้ามาเรียนรู้วิธีการทำตลาดแบบเครือข่าย ขยายเครือข่ายผู้บริโภคออกไปยังชุมชนหรือบุคคลที่คุณปรารถนาดี ซึ่งใครๆก็สามารถทำได้ มาชมผลตอบแทนและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่นักธุรกิจ agel เช่นคุณจะได้รับจากการทำธุรกิจกับ agel ข้อแรกกำไรขายปลีก เมื่อคุณซื้อมาในราคาสมาชิกและขายต่อจะได้รับส่วนต่างในทันที ข้อต่อมาก็คือรายได้จาก Fast Start Bonus เมื่อคุณไปแนะนำเพื่อนใหม่มาเป็นสมาชิกตามแพ็กเกจที่เพื่อนคุณได้เลือกไว้ เช่นนาย A สนใจสมัครแพ็กเกจแบบ Silver คุณก็ได้รับค่าแนะนำจากบริษัทเป็นจำนวนเงิน 280 บาท นาย B สนใจที่จะสมัครแบบ Gold คุณจะได้รับค่าแนะนำจากบริษัท 1,225 บาท และนาย C ก็สนใจธุรกิจ agel สมัครแบบดีที่สุดคือแบบ Platinum คุณก็จะได้รับค่าแนะนำเป็นจำนวนเงิน 3,500 บาท ซึ่งเป็นรายได้ที่ไม่เลวเลยใช่ไหมครับ และคุณก็ยังสามารถแนะนำไปได้เรื่อยๆในระหว่างเดือน จะกี่คนก็ได้ ข้อต่อมาคือรายได้ข้อที่ 3 ทีมด้านอ่อน 10% หรือ TVC เมื่อคุณมีสมาชิกจากทีมซ้ายและทีมขวา คะแนนก็จะมาจากการซื้อซ้ำหรือสมัครใหม่ ทุกคะแนนจะถูกสะสมไว้จนถึงสิ้นเดือน ถ้าข้างใดเป็นทีมอ่อน คุณจะได้รับ 10% เป็นเสมือนเงินเดือนประจำให้คุณ ตัวอย่าง มียอดทีมอ่อน 10,000 แต้ม คุณจะได้รับ 10% ก็คือ 1,000 US ดอลลาร์ รายได้ข้อต่อมา คือ LMB Leverage Matching Bonus เป็นรายได้จากการสร้างผู้นำใหม่ใต้องค์กรของคุณ เมื่อคุณสามารถทำให้ทีมงานมีรายได้จากทีมอ่อนของแต่ละคน คุณเองก็จะรับส่วนแบ่งในเจเนอเรชันที่ 1 10-50% และรับมากถึง 7 ชั้น ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่คุณดำรงคุณสมบัติ คุณจะค้นพบหลักแสนและหลักล้านบาทต่อเดือนได้จากข้อนี้ ข้อที่ 5 โบนัส 3% จากยอดขายทั่วโลก มอบให้กับนักธุรกิจ agel ที่มีการเติบโตทีมด้านอ่อนอย่างต่อเนื่องในทุกๆเดือน โดยแบ่งเป็น 3% จากยอดขายทั่วโลกทั้ง 60 ประเทศ แปลงเป็นหุ้น หุ้นละประมาณ 100-150 US ดอลลาร์ คุณจะได้รับตามจำนวนหุ้นที่มีในการเติบโตของคุณ โอกาสนี้เพียงคุณแค่ตัดสินใจเลือกสมัครแพ็กเกจแบบแพลตินัม และอีก 2 ข้อที่น่าสนใจมากๆก็คือ การได้รับส่วนแบ่งจากยอดขายทั่วโลก Worldwide Bonus 0.75 ให้กับผู้ดำรงตำแหน่ง Director 300 เหรียญ ตำแหน่ง Regional Director 500 เหรียญสหรัฐ ยกตัวอย่าง agel มียอดขายในเดือนมิถุนายน 1,000 ล้านบาท บริษัทจะแบ่งจ่ายโบนัส 0.75% ให้กับผู้ดำรงตำแหน่ง Director และ Regional Director ทุกคนในเดือนนั้นๆ ยิ่งคุณมีตำแหน่งที่สูงขึ้นโบนัสก้อนนี้ก็จะมากขึ้น โอกาสแบบนี้คุณต้องสมัครแบบ Platinum เท่านั้น นอกจากรายได้ คุณจะได้รับสิทธิประโยชน์ในการไปท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศแบบฟรีๆ เพียงคุณตัดสินใจร่วมธุรกิจกับ agel เมื่อคุณดำรงตำแหน่ง Manager หรือสูงกว่าขึ้นไป คุณก็ได้รับการท่องเที่ยวที่ให้มากถึง 3 ครั้งต่อปี และสิทธิประโยชน์ข้อต่อมาคือกองทุนรถยนต์หรู Mercedes-Benz ที่มอบให้กับผู้ดำรงตำแหน่ง Senior Director ขึ้นไป และสูงสุดมากถึง 6,000 เหรียญต่อเดือน โดยที่คุณไม่ต้องนำเงินเก็บมาซื้อ แต่ agel จะมอบเป็นกองทุนทุกเดือนไปยังบัญชีคุณ เมื่อคุณพร้อม รถป้ายแดงคันที่คุณหมายตาไว้ ก็สามารถถอยออกมาจากโชว์รูมได้ทันที ปัจจุบันนักธุรกิจ agel ผู้พิชิตกองทุนรถยนต์เบนซ์มีมากถึง 60 รหัส และสุดท้าย สิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้รับก็คือท่องเที่ยวระดับ VIP ในตำแหน่ง Diamond Director ถึงปีละ 2 ครั้ง และทั้งหมดนี้คือการนำเสนอแผนรายได้และผลตอบแทนที่ดีที่สุดณตอนนี้ หากคุณคิดว่าธุรกิจเครือข่ายหรือ Network Marketing ไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดของคุณ แต่คุณจะไม่สามารถสลัดความเป็น Network ได้พ้น คุณลองสังเกตโทรศัพท์มือถือที่คุณได้ใช้ หรือแม้กระทั่งธนาคารที่คุณนำเงินไปฝาก ล้วนแล้วแต่เป็น Network Marketing ทั้งสิ้น คุณจะเริ่มลงมือทำเครือข่ายของตัวเองได้แล้วหรือยัง ฝันและลงมือทำกับ agel